โอเคพ็อกลีย์ใหม่ชิรานุอิ ได้มาแล้วต้องทำอะไรบ้าง
ฮะ
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง ขั้นแรกก็ ไปที่การเติบโตเลย อัพ รีตัวเก่าออกมาแล้วก็อัพอาวุธ
อันนี้อาวุธก่อน
ถ้าคนมี พวกหินชมพูน้อยก็อัพแค่ เลือด damage คีข้างล่างของอันแล้วก็ทะลวง
ผง
ใช่ก็ผงชมพูไง
เมื่อกี้เธอพูดหินชมพู
อ่ะ มันก็ไม่ต่างกันนะ เออไอสองข้างบนอันบนนู้นอะไม่ต้องเอา
ไอเนี้ย
ใช่ ไม่ต้องอัพก็ได้ ถ้าคนมีผงน้อยนะ แล้วก็ มันไปเน้นตัวที่เป็นสนับสนุนคลิกตัวแอเรียลหน่อยไปเน้นพวกเนี่ย Attack
อันนี้คือจะบวกให้ตัวละคร
ใช่ 200ใช่ แล้วก็เนี่ย Wobbler แล้วก็เนี่ยเอคิดิน่าเนี่ย
ไอ้ว่าเบอร์
ยังไม่เธอบวกไปเลยก็ได้นะ อัพไปเลย
อันนี้บวกให้ตัวละครเราเหรอ
ยังไม่ได้ทำ ใช่บอกแค่มันกดปิดยืนยันก่อนไปที่ลำดับ จะบวกตรงนี้ลำดับ มันจะบวกนี่ค่า stat ลำดับ มันจะบวกตรงนี้
อืม
เนี่ยดูอย่างอันเนี้ยเห็นป่ะอันที่เป็นดาบอ่ะ เนี่ยไม่ใช่ดาบสิ หนึ่งที่สองเห็นป่ะเป็นดาบเนี่ยมันจะบวก attack
อืม
ถ้าเอาอัพ attack ของตรงเมื่อกี้มันจะได้ดาบตรงนี้ด้วย attack เพิ่มเห็นป่ะ
อืม
เนี่ยไปเน้นดาบก่อน
อืม
เลื่อนลงมาอีก
ก็คือเอาผงไปนะอัพตัวที่เป็น
อัพที่เป็น attack ใช่จะ
สนับสนุนตรงนี้
สนับสนุนที่เป็นดาบก่อน
ที่เป็นดาบ
เพื่อเอา attack
ที่ต้องใส่อยู่ตรงนี้ด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
โอเค อ่ะ
มันจะได้ค่า attack ตรงนี้
อันนี้คือบวกให้ตัวเราโอเคอ่ะ
ใช่
อะไรต่อ
แล้วทีเนี้ยพอนั้นปุ๊บก็เป็น skill
อืม
skill ทีเนี้ยถ้าคนดาว
มันทำอะไรได้บ้าง ยังอ่านไม่ครบเลย
อ่าน ไปอ่านเองแล้วกัน
เออ
เออ แต่ว่าสายใยอ่ะก็ต้องใส่ให้ครบของทุกตัวอยู่แล้ว
<laughs> สายใยคืออันไหนตรงนี้เหรอ
ก็สายใยใช่
ก็คือ
แล้วทีเนี้ยสายใยอ่ะมันสามารถมาใส่ช่อง custom skill ได้เผื่อบางคนไม่รู้
มัน เพิ่งมาใส่ได้หรือว่า
ไม่ใส่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ย เน้นอะไร
อืม
กระตือรือร้นเนี่ยก็คือลด cooldown ของ skill เพื่อให้มันออก skill
skill อะไร
บ่อยขึ้น
skill อะไร
skill ของตัวมันอะ skill ของพ็อกลี่อ่ะก็ skill ที่มันใช้นั่นแหละ
เออ skill อะไร อันไหนอะ
เออ
มันจะมีตรงนี้เปล่าตอนจะมีหลอดตรงนี้ก่อน skill มันอะ เหมือนไออีตัวไหนอะที่ว่า
อืม
เสียงสะท้อนอะไรนั่นอะ
ไอเสียงสะท้อนมันได้ทุกตัวอยู่แล้วมันเป็น buff สายใยอยู่แล้วไง
อ๋อ
มันได้จากสายใยอยู่แล้ว
เอ้ยแล้วเหมือนของไอตัวนี้ไหมที่ว่า ติดโล่5 วิแล้วให้ติดอีกติดอีกอ่ะ
อ่ะก็นี่ไงก็นี่ไงก็นี่ไงมันมีของมันอยู่แล้วนี่ไง
อืม
เมื่อ critical เนี่ยเห็นไหม มันต้องเป็น skill สายใยอยู่แล้ว
อืม
อืม
อ่ะอืมโอเคอะไรต่อ
ก็เน้นแค่ ถ้าคน เน้น attack
อืม
attack 1 2และ3 attack 4มันเป็นเปอร์เซ็นต์ใส่ไม่คุ้มก็ยังไม่ต้องใส่
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้เธอมีแค่7ดาวไง
อ๋อ
ถ้ามี8ดาว8ดาวมันก็จะเอา
ช่องนี้
ไม่ใช่ดิไอ้ตรงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไปข้างบนมันจะปลด8ดาวจะปลดอันหนึ่งอีกวงหนึ่ง
อ๋อก็คือไปอยู่ตรงนี้
อ่า ใช่9ดาวก็จะปลดอีกวงหนึ่งมันก็จะพอดีแล้วตรงนี้ก็ใส่เป็น
อ๋อ
attack attack แล้วก็
อืม
เป็นคีแชมป์ก็ได้เพื่อเพิ่มโอกาสคี
อืม
มันขึ้นอยู่กับ stat ของ เนี่ยขึ้นอยู่ stat ของที่เรา เนี่ย stat ของนี่ของเธอใช่ไหม
อืม
เนี่ย โบนัสก็เนี่ย5.1
อืม
อันนี้ตัวคูณยังขาดอยู่
ต้องทำเท่าไหร่ตรงนี้
ตรงนี้ต้องทำเท่าไหร่ก็เหมือนตัวละครเริ่มต้นเลย
อืม ตัวคูณ
ที่เราทำเหมือนตัวละครของตัวของเราตอนแรก
เท่าไหร่อ่ะ500
ก็ ไม่ใช่700ไงขั้นต่ำก็700
อ่า
700มันก็จะ พอขึ้น700ปุ๊บมันก็จะเกินเนี่ยตัวคูณหน่อย super cri ตรงนี้ก็ทำไปเรื่อย1,300ถ้าทำมีกำลังก็ทำถึง1,300 ตรงนี้ก็130
อ่า อ๋อ
130จะเป็น7เปอร์
อ่า
แล้วตรงเนี้ยชนะทาง PVE อ่ะ ตรงเนี้ย
อืม
ขั้นต่ำถ้า8ดาวก็ทำ ปลามันของปะการังถ้าปะการัง8ดาวก็ทำแค่75เปอร์
แต่อันนี้มันไม่ใช่ปะการังอ่ะ
อ๋อก็มันนี่ไงมันได้สายใยนี่ไงของปะการังอ่ะ
อ๋อ
เลือดมังกรนี่ปะนี่ไง เนี่ยชนะทาง
อืม
25% ทุกๆ5ครั้ง
อืม
มันจะสูงสุดทับซ้อนเลย5ครั้งไง
อืม
มันก็จะเป็นเท่าไหร่25 5 125
125 อืมก็เป็น 125บวกกับ80เมื่อกี้
ก็ทำแค่7 มันก็ล้นไง ก็
อ๋อ
ถามว่าไอ้ค่าพวกของ stat พ็อกลี่นี่มาจากไหน ถูกไหมก็มาจาก
อืม
ดาไค เกื้อหนุน
อืม
ไม่ใช่อันนี้เกื้อหนุนถูกแล้วแต่ว่ามันเป็นช่องนี้ ที่เราเน้นหลักที่ตัวที่เราใช้ก็เนี่ย 1 1ดาไคที่เพิ่ม attack ก็มี1 4 7แล้วอันใหม่ 9ใช่ที่เราใช่หน้า
ช่องหนึ่ง หน้า หน้า 1479
ใช่ 1479ก็คือเนี่ยก็ทำเนี่ย stat ก็มาจากพวกนี้
อืม
ทำเนี่ยทำชนะทาง PVE
มันเป็นสเต็งใช่ปะ มันเป็นสเต็ง
ใช่ตัวนี้เป็นสาย strength
อืม
เนี่ยชนะทางก็เป็นเอาให้ได้75ขั้นต่ำ เพราะว่าถ้ามันติด
อืม
buff เต็มมันก็จะเต็ม200
อืม
เนี่ยก็เน้นของเธอมันล้นก็ยังไม่ได้แก้ ไม่มีใบเนี่ยอย่างเงี้ยตัวเนี้ยข้อดีของ
อืม
ไอ้
ไอตรงตัวตู้
แค่ตัวตู้ที่แล้วอ่ะมันก็คือมันจะบวก ทุก stat เนี้ยมันจะบวกของทุกตัวที่มันขึ้นอยู่ ช่องนี้ตรงเนี้ยจะบวกทุกตัวเลย
อืม
ทุกตัวจะได้ stat เหมือนกันยิ่งมีตัวเยอะมันก็ยิ่ง บวกเยอะ
อืม
อย่างเงี้ย ถ้าเราแบบขาด นี่ผมเน้น attack เพราะว่า attack มัน สำคัญเนาะ
แล้วนี้หายไปไหนช่องเนี้ย
หายไปไหน
อืม
ไม่มีปัญญาทำมันไง
<laughs>
เนี่ย
นี่ช่องนี้ก็หาย
ไม่คือตัวพวกนี้มันเป็นตัวรองไงไม่ใช่ตัวหลักไง
อะไรนะ
มันไม่ใช่ตัวหลักไงมันเป็นตัวรอง ตัวหลักที่เราใช้ก็คือหนึ่งนี่ไงตัวแรก ตัวนี้ พวก damage อะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้
อืม
ก็อยู่ช่องเนี้ยก็เนี่ย1 4 7แล้วก็อันนี้ ตอนนี้พวกนี้ต้องทำดาวอีกนะตัวยิ่งเนี่ยดาวตรงเนี้ย
อืม นะต่อ
ดาวถ้าดาวถึงจะมีผลได้แต่ตรงนี้แต่ว่า
อ่า
ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องทำดาวนะ เนี่ยตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันติดเลยสมมติว่าอันนี้ดาวแค่นะนำออก มาใส่ มันก็ได้ stat เต็มอยู่ดีเห็นปะ ได้ stat เต็มอยู่ดี
อ๋อก็คือไม่มีบวกข้างหลัง
ไม่ใช่บอกข้างหลังคือเส้นดวงดาวเธอยังไม่ได้ทำไง
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องทำดาวตรงเนี้ยที่มันเป็นเต็ม max อ่ะมันก็บวก
อ่า
stat ไง โอเคกลับ
อ๋อบวกครบทุกอัน
เนี่ยมันความจริงอ่ะมันต้องปลดดาวเส้นทางของดวงดาวสมมติอันเนี้ยดวงดาวเห็นไหม20วันเนี้ยคือปลดนิดเดียวแต่เนี้ยคือปลดให้เต็ม
อืม อืม
โอเคก็ตามนั้นแหละ โอเคเปลี่ยนมันนอกเรื่องแล้ว
ฮะ เออ
โอเค กลับมา แล้วทีนี้เมื่อกี้ skill จบยัง
จบแล้ว
ก็เน้น attack แล้วก็ถ้าตัวเราขาดอะไร
ถ้าดาวเยอะ ถ้าดาวเยอะก็ใส่ critical chance เมื่อกี้ที่เธอบอก
ก็ไม่ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่า ของเราขาดอะไรตรงนี้
เออแต่ถ้าเป็นเรา เราจะใส่ critical chance ใช่ไหมถ้าเราได้
ใช่ใช่
อ่ะต่อไป formation ไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลัง คิดอยู่
อืม
ทีเนี้ยหลักๆก็ formation ก็
ทำไมถึงเลือกพวกนี้
ทำไมถึงเลือกพวกนี้
เพราะบอก attack เหรอ
เพราะว่ามันใช่ บวก attack เนี่ยก็บวกนี่ก็บวก attack นี่ก็บวก attack
อืม
อันนี้สายใยที่ต้องมีอยู่ดี
อืม
เนี่ยมันจะเพิ่มเห็นป่ะมันนับตัวไก่ซื้อข้อถ้ามีอันนี้
อืม มันก็ต้องเลือกพวกนี้แหละเพราะอันที่เหลือมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม
ใช่เพราะนี้ ตอนนี้เราเล่น นี่เราเล่นแล้วมันก็เป็นเทรดเลือด
อืม
นี่ลิเทรดเลือด
อืม
อันนี้มันก็ เหมือนกันนะทุกคลาสอะไรพวกนี้ โอเคก็หลักๆก็
แค่นี้
แค่นี้เน้นเนี่ยเน้นแค่ สนับสนุนนะต้องดูดีๆเน้น Attack ก่อน
สนับสนุนที่เป็นดาบให้ไปเอาผงไปอัพแอทแทก
ใช่แล้วทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยสนับสนุนอะ skill ก็มีผลนะ skill ที่เราใส่ ลำดับสมมติเอาตัวนี้ใช่ไหม เนี่ย skill เนี่ย
อืม
M attack M attack M attack ทีเนี้ย ต้องดูลำดับที่ช่อง เนี่ย อ๋อเนี่ยอันนี้จะเป็นอะไร เนี่ย P attack attack แล้วก็คีทีเนี้ยถ้าใส่พวกคีเน้นอัพคีให้มันตัวคีก็จะเพิ่มถ้าบอกคน
อ๋อ skill ช่อง skill ที่เมื่อกี้อะนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ อืม
นั่นแหละใส่เลือด พวกนี้มีผลหมดเลย นี่ก็เป็นเลือดเป็น def พวกนั้นนะ skill มีผล
อืม
บอก stat ด้วย
โอเคส่วน skill ยิ่งอัพเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ใช่ ก็ตามปกติ
ช่องนี้ ถูกปะมันบอสพ้องปะ
ใช่เพราะพวกนี้ไม่ได้ใช้เลย
ถ้าจะใช้ก็คือจะใช้อันนี้
นอกจากอัน ใช่อันสองอันเนี้ยถ้าเราตัวโอกาสคีเยอะเราก็มา เล่นฝั่งนี้
อ๋อ
อ่ะแล้วทีเนี้ย ถ้าคนมีกำลังเยอะ ไอ้เกื้อหนุนตัวเนี้ย เกื้อหนุนตัวเนี้ย ควรใส่อะไร
อืม
ที่เป็น DX ควรใส่ Max
เพราะ
เดี๋ยวMax ตัวเนี้ยมันจะได้
อ๋อที่ระเบิดเมื่อปลุกพลัง
ตรงนี้ stat ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไปใส่ให้ดูเลย อ่ะเนี่ยเห็นนะถ้าดาวเต็มมันจะบวกตรงนี้เพิ่มอีก
อืมแล้วทำไมเราไม่ใส่อ่ะ
ไม่มีปัญญาทำไง
<laughs>
โอเคเมื่อกี้ต่อตัวไหนมาเนี่ย
เออ
อ๋อน่าจะ
นี่ตัวนี้
นี่ตัวนี้
ซีวะปะ
สิวะนี่
เออนั่นแหละซีวะแต่ไม่รู้ตัวไหน
โอเค อ่ะแม็กหนึ่ง ตัวนี้สอง
อืม
เป็นหลักตัวนี้เป็นหลักก็ได้นะตัวนี้เป็นตัวแรกก็ได้นะ
อืม ทำไมเปลี่ยนใจ
เพราะว่าอันนี้มันมีผลเยอะกว่า ตรงที่นี่ไง นี่ไงชนะทาง PVE เมื่อปลุกพลังบวก 4.5 ตรงนี้มันบวกเยอะมาก
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็น30ดาวมันจะบวกแค่ 0.0.9
อืม
มันก็เพิ่มเยอะอ่ะ โอ้
โอเค พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง
อันนี้มันเรื่องดาไค
ไม่ใช่ทาไคมันก็เรื่องพ็อกลี่นั่นแหละ <coughs> มันบวก
อ๋อ
<coughs> แล้วพ็อกลี่นั่นแหละ แล้วตัวต่อไปก็เหมือนกัน ที่เป็นอาร์มินอน เป็นตัวนี้ถ้ามีปัญญาทำนะ ถ้ามีกำลังทำไม่มีปัญญาทำถ้ามีกำลังทำก็เป็นตัวนี้3ตัวเนี้ยหลักๆที่ทำให้แรง ที่จะต้องทำก็คือมี1 4 7แล้วก็อันนี้
อืม
โอเคแล้วทีเนี้ย มาสำหรับคนที่ มีใบสุ่มน้อยแล้วจะเป็นเล่นเป็นพวกสายดองในเนี้ย เราต้องดูว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตู้ต่อไปอ่ะเป็นอะไร แล้วเราก็ไปกดสุ่มไว้วันละวัน
สุ่มอะไร
สุ่มตัว เนี่ยสุ่มไว้เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็เลือก
อ่า
วันละตัวเก็บไปเรื่อยๆว่าไม่ดิวันละตัวดิ
วันละครั้ง
บางสุ่มมันบางทีมัน
สุ่มให้ได้สีทองที่เราขอพรไว้เออ
ใช่ ก็แค่นั้นแหละ
สุ่มดองเอาไว้แล้วพอดองแล้วทำไงต่อนะ
แล้วก็ไป
ก็ใช้หินเหรอ
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย เติบโตปุ๊บ ลดขั้นเนี่ย
อืม
ก็เอากล่องเนี้ยไปกดแทน
อืม
ก็เท่านี้
โอเค นี่ก็หมดแล้ว
มันก็จะงงๆหน่อยนะเพราะง่วงแล้ว
อืม